ก็จะเป็นเขาเรียกว่าไงนะ เป็นเหมือนแบบว่าของไว้ดูต่างหน้าใช่ไหมอ่า
ทางใจ ครับ
แล้วเราก็ห้อยเก็บไว้ สวัสดีครับ
อ่าฮะ
วันนี้มาอยู่กับพระเซียนนักเรียนห้อยซีซั่นสอง อี พี สิบสาม
ครับ
วันนี้เราอยู่กับใครครับผม
อ่ะชื่อไอดินครับ
อะไรนะ
ไอดินครับ
ไอดิน ไอดิน วันนี้ไอดินมีอะไรมาโชว์ครูครับ
หลวงปู่ทวดวัดห้วยมงคลครับ
โอ้โห หลวงปู่ทวดวัดห้วยมงคลนะครับ อ่า มากล้องถ่ายใกล้หน่อยครับ โอ้โห เป็นไงฮะ สวยนะครับ เล็บดำเหมือนเดิมนะครู ยังไม่ได้ตัดเล็บ สวยมากเลยนะเนี่ย ดูเก่าแล้วก็
ครับ
ครูชอบเนื้อนะครับ ไปได้มาได้ยังไงไอดิน
อ่าตาให้ก่อนเสียครับ
ตายก่อนเสียเหรอครับ
ครับ
แสดงว่า ก็จะเป็นเขาเรียกว่าไงนะ เป็นเหมือนแบบว่าของไว้ดูต่างหน้าใช่ไหมอ่า
ทางใจ ครับ
แล้วเราก็ห้อยเก็บไว้ อย่างนี้ห้อยหลวงปู่ทวดเนี่ยเป็นพระที่นิยมอันดับต้นๆของประเทศไทยเลย
ครับ
เพราะว่า พุทธคุณท่านขึ้นชื่อเรื่องแบบแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ
ครับ
ยังไงก็เดี๋ยวไว้ให้ไอดินเก็บไว้ดีๆ แล้วก็ห้อยมาทุกวันไหมส่วนใหญ่
ห้อยมาเกือบทุกวันครับ
นะ ต่อไปนี้ก็ห้อยทุกวันเลยก็ได้นะ มันจะได้เป็นแบบเหมือนเครื่องรางเครื่องประจำตัวเรา
ครับ ครับ
เนาะ เพราะว่ายิ่งยิ่งนานไปก็จะยิ่งมีราคานะครับ เดี๋ยวตอนนี้นะครับก็แจกพระหมดแล้ว เดี๋ยวรอล็อตใหม่มีพี่ผู้ใหญ่ใจดีเขาจะส่งมาให้อีกนะครับ เดี๋ยวรอดูว่าไอดินจะได้พระอะไรเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวพอ พระมาถึงแล้วเดี๋ยวจะให้ไอดินมาจับ วันนี้ผมกับไอดินขอลาไปก่อนสวัสดีครับ